เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบ็กโตวันนี้ก็อยู่กับเกม สัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยนะทุกคน ก็ดูเหมือนว่าจะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับแสงรักษาต้นไม้โบราณมอบชีวิตนิรันดร์นะ อาอินระดับ SP ก็ได้เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าตัวละครอาอินของเราเนี่ย มีอะไรยังไงบ้างเนาะ แน่นอน อาอินเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอเนาะพระแม่ของเรานั่นเอง แต่ <laughs> ประเด็นคือตัวผมแม่งยังมีไม่เยอะไงประเด็น ก็อาอินนะจะมาทั้งหมดประมาณ10วันเนาะอันนี้เป็นชื่อเต็มเนาะ เทพแห่งชีวิตอาอิน โอ้ถือว่าเป็นเทพเลยเหรอ ทีแรกอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบ อาอินร่างธรรมดานะเนี่ย อันนี้เป็นเทพเลยเหรอ ก็เดี๋ยวเราดูของรางวัลกันนิดนึงอ่ะของรางวัล step up ก็4ดาวได้เป็น10โลเนาะ5ดาวได้เป็น15โล1ดาวแดงได้เป็น25โลเนาะ แล้วก็2ดาวแดงล่ะ2ดาวแดง50โอเครับได้อยู่2ดาวแดง50เนี่ย3ดาวแดงก็50 4ดาวแดงก็50แล้วก็5ดาวแดงเป็น skin อีกหนึ่ง skin ที่ผมมองว่า ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลย สำหรับใครที่อยากได้ skin นี้นะก็สามารถจัดกันไปได้เลยสำหรับ5ดาว แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้จัดนะ เหตุผลก็เพราะว่าเดี๋ยวผมจะรอไปรับ skin นี้ในกิจกรรมอื่นเดี๋ยวมันมีกิจกรรมที่จะมาเป็นเหมือนกับอะไรสักอย่างนะวงล้อมั้ง หรือเป็นแบบสุ่มเนี่ยแหละจำไม่ได้หรอกคือผมจำได้ว่าเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันผมมันได้มา2อันเลย <laughs> ไม่รู้ว่าจะโชคดีอะไรปานนั้นงั้นผมก็เลยแบบคาดหวังเซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วกันเดี๋ยวไปเอาจากตรงนั้นก็ได้ คือแต่จริงๆไม่ควรทำตามแบบผมนะถ้าเกิดใครอยากได้ skin ก็ควรเอาไปเลยนะเพราะว่า คือถ้าเกิดทำตอนนี้มันได้คือมันได้เลย แต่ตรงนั้นอ่ะมันต้องใช้ดวงนิดนึง ซึ่งมันไม่ค่อยคุ้มสำหรับใครที่แบบว่าดวงไม่ค่อยดีมากส่วนผมก็แค่อยากเล่นสนุกเท่านั้นเองอะนะ <laughs> ก็แค่อยากเล่นสนุกก็เลยแบบว่าอยากจะไปลองในส่วนตรงนั้นดู ไม่ใช่หรอกจริงๆไม่มีเศษอัพพูดตรงๆเลยก็คือไม่มีเศษอัพนั่นแหละ <laughs> จริงๆอยากจะเก็บเศษเอาไว้ดองไว้ให้ตัวอื่นเฉยๆพอดีว่าอยากจะได้แบบ หุยห่าวแบบ skin ดำอย่างเงี้ย โอเค ก็ของรางวัลเหมือนเดิมนะ step up 30 60 90ก็ได้เป็นที่สุ่ม SR เหมือนเดิมเนาะ150ก็ได้เป็น ที่สุ่มจิตแล้วก็230ได้เป็นกระดูกแขน320ได้เป็นกระดูกส่วนหัวเนาะ ก็เดี๋ยวผมไปซื้อแพ็คเพิ่มเติมเลยก็แล้วกัน ซื้อมาก่อน10โล10โล แล้วผมลืมบอกไปนะว่าคือมันมาพร้อมกับจิตด้วยนะนี่ จิตของอาอินเนาะก็ ใครที่ อยากจะจัดจิตก็สามารถจัดได้แต่ว่าจิตของอาอินนะจะมาเพียงแค่แบบเป็นตัวธรรมดาอยู่นะเพราะว่า มันจะมีพี่ซานมาด้วยพี่ซานจะมาในรูปแบบรีรันเนาะใครที่ยังทำจิตพี่ซานไม่ถึง10ก็สามารถจัดได้ในจิตนี้เลยซึ่งแน่นอนนะว่าผมน่าจะจัดเหมือนกันเพราะว่า จิตพี่ซานยังไม่10ไงว่าจะสุ่มให้ครบเลย300ก็เดี๋ยวเรามาสุ่มตัวละครกันเลยดีกว่า ดูว่าจะได้ไหมแล้วก็อาหยินนะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมแนะนำว่าควรที่จะสุ่มเอาไว้นะเพราะว่า คุณแม่เนี่ยเป็นหนึ่งตัวละคร support เอ้ยไม่ใช่ support ต้องบอกว่าเป็นควบคุม ต้องเป็นควบคุมที่ค่อนข้างที่จะเก่ง เก่งมากๆก็ควรแนะนำที่จะเก็บเอาไว้สักหนึ่งตัว ลุย มาดูกันว่าเราจะดวงดีไหมเฮ้ยท่านจอมมารได้ อายินวะ เลดอาจจะดีหรือเปล่าวันนี้ เห็นคนได้กันรัวๆเลย แล้วเราจะเป็นหนึ่งในนั้นไหม200ไม่ต้องมาสักตัวละเดี๋ยวสุ่มครบ90แล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นข้างนอกเนาะ20ละ30ไปดิ โอเคสีทอง40แล้วก็50ไป ขอก่อนตัวหนึ่งได้ไหม <laughs> วันวันวะวันวันวะไม่เอา400เหมือนถังซานแล้วนะบอกไว้เลย50ละ เซิร์ฟไทยนี่แม่งชอบเกลือไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาสักเท่าไหร่60โอเคไก่แท้มาหงจิ้น ต่อไป70เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอาจริงดิเอาจริงดิ80เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเป้าเป้าอ่ะ90เดี๋ยวเราไปลุ้นข้างนอกกันก่อน โอ้ยมันจะเอาผมจริงอีกเหรอมันจะเอา400อีกหนึ่งตัวเหรอถามจริงตั้งแต่ถังซานมาแล้วก็คือจะเอาให้ได้ใช่ปะ เอ้ยสงสัยท่านได้ตัวมายัดเศษแม่งแล้ว <laughs> มันใส่แล้ว เอามา ขอนะเทพแห่งชีวิตอาอินนะ มาเลยมาเลย ลุย
我定不负家族。
โอ้ยมังกรสายฟ้า นะขอคนนี้ขอคนนี้เทพแห่งชีวิตอาอิน ลุย
只有变强，
โอ้ย
才能保护自己。
มูไป มา รอบสุดท้ายละคนนี้คนนี้คนนี้เทพแห่งชีวิตอาอิน
但为君。
โอ้ยเบญจมาศ โอ้ยอย่างเดียวนะวันนี้ แต่เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดว่ามันเขียนว่าตำแหน่งเทพแห่งชีวิตเนี่ย แล้วในอนาคตแล้ว เทพแห่งชีวิตมา มันจะมาหรือเปล่าวะเทพแห่งชีวิตอะเพราะว่าเดี๋ยวเทพทำลายล้างอะคือมาแน่ทางตัวเกมอะเขาเคยประกาศมาละ แล้วอย่างเงี้ยเทพแห่งชีวิตนี่มันจะเป็นอาอินเหรอ ผมว่ามันน่าจะเป็นตัวอื่นมั้ง แต่แปลกๆนะที่ตำแหน่งเทพของอาอินนะเป็นตำแหน่งเทพแห่งชีวิต อ่ะที่เหลือก็ค่อยๆสุ่มไปแล้วกัน โอ้ย
一花。
อีก100 โล อันนี้ผมคาดหวังอะไรได้บ้างเนี่ย100 โลเนี่ยก็คือแบบว่าตอนนี้ผมนี่สิ้นหวังไปละ <laughs> ผมว่าโดน400แน่เลยว่ะดูทรงแล้วว่าโอ้โห รอบก่อนก็พี่ซานก็โดน400อะ รอบนี้จะเอาผมอีกเหรอ โอ้ถังเย่หัว วันนี้ได้แต่ตัวที่แบบว่าไม่ค่อยจะได้บ่อยๆนะ ทั้งปักเป้าทั้งถังเย่หัวอย่างเงี้ย โอ้โห ยับยูยีมาก โอ้ยออกก่อนมาสักตัวหนึ่งได้ปะ นะเอาจริงๆ เอาจริงๆเลยออกมาก่อนตัวหนึ่งได้ไหม โอ้โห ยับยูยีอีก40โลสุดท้ายแล้ว โอเคไม่ได้เอาร่างธรรมดาดีเอาร่าง SP เข้าใจป่ะ
兰
30โลสุดท้าย เฮ้ย กูรู้ชะตากรรมกูละ ไม่ออกมาก่อนอย่างเงี้ย
我永远。
400นี่ไม่เกินไป โอ้ย อ่ะ10โลสุดท้ายมา ไม่มาก็ไม่มาไม่ง้อละการันตีก็การันตี เดี๋ยวไปหามาให้ อีกแค่200ใช่ไหมเดี๋ยวหามาให้เลย ป้าโถ ช่างเหอะอีก10วันก็ได้อีกประมาณ100โลเนาะก็เท่ากับว่าผมน่าจะได้อีกประมาณ310อีกประมาณ90เดี๋ยวผมน่าจะใช้เพชรนี่แหละซื้อ มาที่เหลือเดี๋ยวผมไปสุ่มจิตของพิซานเลยก็แล้วกันจิตของอาอินผมยังไม่สุ่มแล้วกันนะเพราะว่าตัวมันยังไม่ได้นะ เดี๋ยวสุ่มของพิซานสัก300อ่ะมันจะเหลือประมาณ200เนาะ อย่างน้อยก็ทำจิตพิซาน10ก็ได้วะไม่ง้อหรอก เชงเลยโหดูทรงแล้วมันน่าจะโดนการันตีด้วยนะ มันไม่น่าออกก่อนแล้วถ้ามันมาทรงเนี้ย โอเคได้มา1จิต เกลือรอบนี้ไม่ว่านะรอบต่อไปอ่ะหวังว่าจะดวงดีก็แล้วกัน ถ้ารอบหน้ายังเกลืออีกนี่ น่าดูอ่ะบอกเลย โอ้โห3จิตอย่างเจ๋ง โอเคได้มา2ละ อู้ได้ 3,000 เพชรด้วยว่ะเอาเรื่อง โอเคเหมือนดวงแม่งมาอยู่กับตรงเนี้ยหมดอะ <laughs> อ่ะครบละ ปิจิตปีศาจได้มาประมาณเท่าไหร่6จิตเนาะ น่าจะไม่ถึงปะน่าจะยังไม่ถึง
怨恨、罪恶之念若不止，
ได้เท่าไหร่วะ
那就由我亲手斩断。
อ่ะ อันนี้อีก12เนาะ เดี๋ยวผมค่อยทำแล้วกันเหมือนจิตผมมีไม่พอเดี๋ยวผมก็ค่อยไป ย่อยตัวอื่นมาแล้วก็มาใช้แล้วกันนะ อ๋อเพราะเราไม่ได้เปลี่ยนเป็นถังซานหรือเปล่าวะเราใช้แบบเป็น เชลเซียดิ ลืมไปเลย งั้นก็โอเคใครที่สุ่มเท่าไหร่ได้ยังไงก็ลองคอมเมนต์กันได้เนาะ ส่วนตัวผมนี่ดูทรงแล้วการันตี400แน่นอน มาทรงนี้ แม่งเอ้ยเล่นแม่งเล่นผมทั้งแม่ทั้งลูกเลย <laughs> ก็โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายเน่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ